สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอครูอ้อมอีกแล้วเนาะนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีบทของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมเนาะและส่วนโค้งที่รองรับมุมนะคะ ก็คือถ้าเกิดมุมที่จุดศูนย์กลางเนาะมีขนาดเท่ากันนะคะ ส่วนโค้งที่รองรับมุมนะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยเนาะหรือไม่ก็ถ้านะคะมุมนะคะที่อ่าถ้าส่วนโค้งเนาะที่รองรับมุมนะคะ ถ้าส่วนโค้งเนี่ยเท่ากันเนาะความยาวเท่ากันนะคะ มุมที่ได้จะเท่ากันเนาะอันนี้นะคะ ข้อจำกัดของมันก็คือจะต้องอยู่ในวงกลมเดียวกัน หรือไม่ก็เป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการเนาะนะคะ วันนี้ก็จะเป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ และส่วนโค้งที่รองรับมุมเนาะทฤษฎีก็จะมีอยู่สามตัวนะคะ ที่คล้ายๆกันนะคะ ทฤษฎีแรกบอกว่าในวงกลมวงเดียวกันเนี่ยมุมในส่วนโค้งของวงกลมเนาะที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันจะมีขนาดเท่ากัน ก็คือตัวแรกนะคะ มุมสีชมพูเนาะรองรับด้วยส่วนโค้งน้อย เอ บี นะคะ ส่วนมุมสีเขียวเนาะนะคะ ก็คือมุม เอ ซี บี เนาะรองรับด้วยส่วนโค้งน้อย เอ บี เหมือนกันนะคะ รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน เราจะได้ว่ามุม D กับมุม C มุมคู่นี้นะคะ เท่ากันเนาะมีขนาดเท่ากันนะคะ ต่อมาอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือ ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือวงกลมเดียวกันนะคะ ถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดเท่ากันนะคะ ส่วนโค้งที่รองรับมุมก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ แค่นี้เลยเนาะอ่ะอย่างสมมุติมุมนี้นะคะ มุม เอ ซี บี เนาะมีความยาวเท่ากับมุมนี้นะคะ ส่วนโค้งเขาก็จะยาวเท่ากันด้วยเนาะอันนี้เป็นกรณีที่วงกลมจะต้องเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการนะคะ หรือไม่ก็อยู่ในวงกลมเดียวกันเนาะ สมมติมีมุมนี้มาสร้างขึ้นมานะคะ ส่วนโค้งนี้เนาะก็จะยาวเท่ากันนะคะเนาะอย่างที่สองนะคะก็คือทฤษฎีอันนี้ก็จะคล้ายๆกันเนาะ ถ้านะคะมุมในส่วนโค้งของวงกลมเนาะที่ส่วนโค้งยาวเท่ากันนะคะ มุมในส่วนโค้งจะมีขนาดเท่ากันเนาะประมาณนี้นะคะ เหมือนกันคล้ายๆกันเนาะทีนี้นะคะ อันนี้จะคล้ายๆกับอันเก่าที่เราเรียนไปเนาะก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางเนาะมุมที่จุดศูนย์กลางก็คล้ายกันเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากันมุมก็จะมีขนาดเท่ากัน หรือถ้ามุมเท่ากันนะคะ ส่วนโค้งก็จะมีขนาดเท่ากัน ทีนี้นะคะ วิธีการจำก็คือถ้าเป็นมุมชนิดเดียวกันเนาะมุมชนิดเดียวกันก็คือเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางเหมือนกันนะคะ แล้วส่วนโค้งยาวเท่ากันมุมจะมีขนาดเท่ากันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นมุมชนิดเดียวกัน ถ้าเป็นมุมในส่วนโค้งเหมือนกันนะคะรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันเนาะมุมนั้นก็จะมีขนาดเท่ากัน อันนี้สำคัญนะคะ จดไว้เลยเนาะอ่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเนาะส่วนโค้ง เอ้ยทฤษฎีอีกทฤษฎีหนึ่งนะคะที่จำเป็นนะคะ มุมที่จุดศูนย์กลางเนาะมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม และมุมในส่วนโค้งของวงกลมสองอย่างนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไรเนาะ นะคะ เงื่อนไขของมันคือมันจะต้องรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ จากรูปครูเนาะ มันจะมีมุม อันนี้เรียกว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลมเนาะมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ รองรับด้วยส่วนโค้งสีส้มนี่เลยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ ทฤษฎีบทบอกว่าถ้าอยู่ในวงกลมเดียวกันเนาะมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ จะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้งของวงกลม ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน นะคะ ก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางตรงนี้เนาะ จะเป็นสองเท่าของ มุมในส่วนโค้งนะคะ กรณีนี้จะต้อง รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันเท่านั้นเนาะ จะไปอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ วัดไม่ได้เนาะต้องรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันค่ะ ทีนี้ครูจะเสริมอย่างหนึ่งเนาะอันนี้เขาบอกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้ง อีกอย่างหนึ่งที่จะสามารถพูดได้ก็คือ มุม ในส่วนโค้ง เนาะ เป็นครึ่งหนึ่งถูกไหม เป็นครึ่งหนึ่ง ของ มุม ที่จุดศูนย์กลางนะคะ ง่ายๆเนาะถ้าเกิดเขาให้มุมที่จุดศูนย์กลางมา เป็น มุมที่จุดศูนย์กลางเป็นเท่าไหร่ดี เจ็ดสิบ มุมในส่วนโค้งเนาะมันเป็นครึ่งหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นมุมในส่วนโค้งก็จะได้เป็นสามสิบห้าประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดให้มุมในส่วนโค้งมาสมมติให้มุมในส่วนโค้งเป็นยี่สิบ มุมที่จุดศูนย์กลางมันเป็นสองเท่าถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดว่ามันคูณสองเนาะก็คือสี่สิบค่ะ เอาขึ้นอยู่กับว่าให้ตัวไหนมานะคะ มุมที่จุดศูนย์กลางจะใหญ่กว่าเนาะเป็นสองเท่านะคะ พูดได้สองอย่างนะคะก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางเป็นสองเท่าของมุม เอ่อ ในครึ่งวงกลมเอ้ยใน ในส่วนโค้งเนาะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมุมในส่วนโค้งเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะวิธีการหาเราจะได้หาง่ายๆเนาะ อ่ะทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะคะจากวงกลม O ที่กำหนดให้เนาะจงหาขนาดของมุม ซี เอ ดี มุม ซี เอ ดี อยู่ไหนนะคะวิธีการเราก็ ไปพอยต์ตรงนั้นก่อนมุม ซี เอ ดี นะคะ ซี เอ ดี คือมุมนี้ที่เราอยากจะรู้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะวงเอาไว้เนาะ เราต้องการหา ซี เอ ดี ให้ได้นะคะก่อนอื่นเราก็ดูก่อนว่าเราทำอะไรได้บ้าง สังเกตนะคะ เห็นไหม มุมนี้ กับมุมนี้นะคะ มุม C เนาะ ซี บี ดี นะคะ มุมนี้ สี่สิบ องศาเนาะ มุม ซี อี ดี มุมนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารู้ว่าสองมุมนี้รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันไหม ส่วนโค้งเดียวกันไหมคะ ส่วนโค้งเดียวกันเนาะ ก็คือส่วนโค้งน้อย ซี ดี ทั้งคู่เลย อันนี้ก็ ซี ดี เนาะ อันนี้ก็ส่วนโค้งน้อย ซี ดี เหมือนกันนะคะ รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันจากทฤษฎีที่เราได้มาตอนแรกก็คือมุมนะคะ มุมชนิดเดียวกันเนาะ เป็นมุมในส่วนโค้งเหมือนกันนะคะ มุมชนิดเดียวกันเนาะ มุมชนิดเดียวกันนะคะ รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ เราจะได้ว่ามุมมุมนั้นจะมีขนาดเท่ากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นมุมนี้จะเท่ากับ สี่สิบ องศานะคะ สี่สิบ องศา ได้มุม E มา สี่สิบ องศาแล้วเนาะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ สังเกตรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม มุมภายในรูปสามเหลี่ยมจะรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ วิธีการหามุมนี้นะคะ มุม อี เอ ดี นี่ก็คือเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปลบมุมสองมุมที่เหลือเนาะ ก็คือ สี่สิบ กับ เจ็ดสิบ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สี่สิบ องศา ลบ เจ็ดสิบ องศานะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่า หนึ่งร้อย ไม่ใช่ หนึ่งร้อย เหลือ เจ็ดสิบ องศาเนาะ นะคะ เราจะได้มุมนี้เป็น เจ็ดสิบ องศานะคะ ต่อมานะคะ สังเกตมุมที่เราอยากจะได้เนาะ เป็นมุมที่อยู่ติดกับมุม เจ็ดสิบ องศา ซึ่งถ้ามาประกอบกันมันจะได้เป็นมุมตรง ถูกไหมคะ มุมนี้เรียกว่ามุมตรงเนาะ มุมตรงนะคะ มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้นมุมที่เราอยากได้เราก็ต้องเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปลบกับ เจ็ดสิบ เนาะ เราจะได้มุมที่เราอยากได้นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ องศา ก็ตอบ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ทีนี้วิธีการเขียนอธิบายเนาะ นักเรียนก็ไล่ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นครูใช้สีดำเนาะ ก็คือมุม สี่สิบ องศานะคะ เราจะได้ว่ามุมเขียนไปเลยเนาะ มุมนะคะ มุมอะไรนะ C E มุมนี้เนาะ มุม ซี อี ดี นะคะ ซี อี ดี มุม ซี อี ดี เนาะ เริ่มแรกครูทำอันนี้ก่อนเนาะ มุม ซี อี ดี นะคะ กับมุม B มุม C บี ดี เนาะ ซี อี ดี กับ ซี บี ดี นะคะ เป็นมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะเท่ากันนะคะ แสดงว่าสองมุมนี้เท่ากันเนาะ มุม ซี อี ดี นะคะ หรือมุม E เนาะ เท่ากับมุม ซี บี ดี นะคะ หรือมุม B นั่นเองเนาะ มุม E กับมุม B เท่ากันนะคะ พูดสั้นๆเนาะ มุมคู่นี้เท่ากันนะคะ เพราะอะไรเราก็ใส่ อ่า ใส่เอาไว้นะคะว่าเพราะอะไร อันนี้มันเท่ากันเพราะว่ามันเป็นมุมในส่วนโค้งเนาะ ครูย่อๆหน่อยนะ มุมในส่วนโค้งที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองเนาะนะคะ วิธีการเขียนนะคะ อันนี้คือเขียนบอกนะคะ เขียนอธิบายเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ ครูหาสีเขียวต่อเนาะ ก็คือดูจากมุมภายในรูปสามเหลี่ยมนะคะ รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนาะ วิธีการหาคือครูหามุมนี้เนาะ มุม อี เอ ดี นะคะ แล้วก็เขียนไป มุม อี เอ ดี เนาะ หาได้จากเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ไปลบกับมุมที่เหลือเนาะ มุมอีกสองมุมในรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือ สี่สิบ กับ เจ็ดสิบ เนาะ ก็จะได้เป็นนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สี่สิบ องศา แล้วก็ลบ เจ็ดสิบ องศาเนาะ นะคะ ก็จะได้เป็น เอ่อ เจ็ดสิบ องศานะคะ เราจะได้มุม อี เอ ดี เป็น เจ็ดสิบ องศาเนาะ อันนี้คือมาจากมุมภายในรูปสามเหลี่ยมเนาะ รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลของเขาเนาะ อ่ะ อันสุดท้ายที่เราหามาได้นะคะ ก็คือมุมที่เราต้องการเนาะ มุม ซี เอ ดี นะคะ เขียนไป ซี เอ ดี เนาะ ซี เอ ดี หาได้จากอะไรเอ่ยนะคะ หาได้จากการที่เราเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปลบ เจ็ดสิบ นะคะ ก็คือมาจากมุมตรงเนาะ มุมตรงมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ อยากจะรู้มุมฝั่งซ้ายเนาะ ก็ต้องเอาไปลบออกจากมุมฝั่งขวานะคะ ก็คือเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เจ็ดสิบ เนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เจ็ดสิบ นะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบ องศาเนาะ อันนี้นะคะ มุมตรงมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เรียบร้อยนะคะ ดังนั้นเราก็ตอบเลย ดังนั้นนะคะ มุม ซี เอ ดี ตามที่โจทย์ถามเนาะ มีขนาด หนึ่งร้อยสิบ องศา เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองเนาะ เราก็ทำตามขั้นตอนนะคะ ทีนี้นักเรียนต้อง สิ่งที่นักเรียนต้องทำคือนักเรียนต้องดูให้ออกเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ก นะคะ นักเรียนพอดแล้วก็ลองทำในสมุดก่อนได้เลยนะคะ ข้อแรกเนาะ ข้อแรก มองเห็นอะไรเอ่ย มุมนี้ เห็นไหมรองรับด้วยส่วนโค้งนี้เนาะ ส่วนโค้ง บี เอ เอ บี นะคะ ส่วนโค้งน้อย มุม D ก็รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ มุม E ก็รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ตรง x จะมีขนาดเท่าไหร่เอ่ย อ่า พอไปตอบกูได้นะคะ ตรง x คือ ยี่สิบห้า องศาเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ค่า x คือ ยี่สิบห้า เนาะ x เฉยๆ คือ ยี่สิบห้า นะคะ เนาะ มุมตรง x คือ ยี่สิบห้า องศาเนาะ มาดูข้อสองต่อนะคะ แค่นี้เลยเนาะ อันนี้มันมาจากมุมชนิดเดียวกันเนาะ ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ ส่วนโค้ง เอ บี ข้อสองต่อเนาะ ข้อสองคล้ายๆโจทย์เมื่อกี้เลย ที่ครูให้ทำตอนแรกเนาะ ก็คือหาค่า x ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูก่อนเนาะ อันนี้ทำได้หลายแบบนะคะ ทำได้สองแบบเนาะ นักเรียนจะดูอันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เนาะ เห็นไหม มุมนี้นะคะ มุม L เอ้ย มุม J มุม J มุม J รองรับด้วยส่วนโค้ง เค เอ็ม เนาะ ส่วนโค้งน้อย เค เอ็ม นะคะ แล้วมาดูมุม N เนาะ มุม N นะคะ ก็รองรับด้วยส่วนโค้งน้อย เค เอ็ม เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นสองมุมนี้จะมีขนาดทำไมกัน เท่ากันเนาะ ตรงนี้ ยี่สิบห้า ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้า เท่ากัน ได้มาหนึ่งตัวนะคะ ขออนุญาตเป็นสีหน่อยเนาะ ยี่สิบห้า นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไป จะสังเกตว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เนาะ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมเนาะ นะคะ อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ เค เจ แอล นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ทีนี้เราก็จะสามารถหามุมมุมนี้ได้เนาะ ก็คือเราเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ไปลบออกจาก ห้าสิบ องศาเนาะ แล้วก็ลบออก ยี่สิบห้า องศานะคะ ก็จะได้เป็น อ่า เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ ห้าสิบ แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ลบ ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยห้า เนาะ ได้ หนึ่งร้อยห้า องศานะคะ หนึ่งร้อยห้า องศา อยากรู้ว่า x เท่าไหร่นะคะ เราก็สังเกตดู อีสองมุมนี้มันติดกันเนาะ มันคือมุมตรงนั่นเองนะคะ มุมตรง มุมตรง มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปลบออกจาก เท่าไหร่เอ่ย ลบออกจาก หนึ่งร้อยห้า เนาะ นะคะ ลบกันก็จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสิบห้า นะคะ องศา มุมตรง x นี่นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้า องศาเนาะ ทีนี้เขาถาม x เฉยๆนะคะ x เฉยๆก็ต้องตอบเป็น ค่า x เนาะเท่ากับ เจ็ดสิบห้า นะคะ ตอบแค่ตัวเลขเฉยๆ แค่นี้เลย อันนี้คือข้อสองเนาะ แค่นี้นะคะ ง่ายๆ ง่ายมากเนาะ <laughs> ข้อสามนะคะ นักเรียนลองพล็อตแล้วก็ลองทำดูก่อนเนาะ สังเกตข้อสามนะคะ ข้อสาม มุมนี้เป็นมุมอะไรเอ่ย เรียกมุมอะไรเอ่ย มุมในส่วนโค้งใช่ไหม อ่า ครูพูดย่อๆเนาะ มุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ ส่วนมุมตัวนี้นะคะ อันนี้เรียกว่า มุมที่จุดศูนย์กลาง นักเรียนลองย้อนกลับไปดูทฤษฎีที่นักเรียน ได้จดไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางเนาะ กับมุมในส่วนโค้งนะคะ ทฤษฎีมีว่ายังไง อ่ะ เราย้อนกลับมาดู ทฤษฎีของมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งบอกว่า มุมที่จุดศูนย์กลางเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้ง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือมุมในส่วนโค้งเนาะ มุมเล็กเนาะ มุมแหลม มุมแหลม จะเป็นมีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ อ่ะ เรารู้ว่ามุมนี้นะคะ เป็นครึ่งหนึ่งของมุมใหญ่เนาะ เป็นครึ่งหนึ่งของมุมนี้นะคะ มาดูว่ามุมใหญ่เท่าไหร่ ลักษณะตรงนี้คือมุมฉากเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ มุมนี้มีขนาด เก้าสิบ องศา แสดงว่า มุมนี้นะคะ ที่เป็นครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งของ เก้าสิบ นะคะ ก็คือเอา เก้าสิบ หารสองเนาะ ก็จะได้เป็น สี่สิบห้า องศานะคะ ดังนั้นค่า x ก็คือ สี่สิบห้า เฉยๆเนาะ แค่นี้เลยนะคะ มาดูข้อสี่ ข้อสี่คล้ายๆข้อสามเนาะ แต่ว่านักเรียนต้องสังเกตดีๆนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามุมที่เราต้องการคือมุม x ตรงนี้เนาะ ส่วนโค้งที่รองรับนะคะ หันมุมไปทางเดียวกันเนาะ ส่วนโค้งที่รองรับนะคะ คือส่วนโค้งนี้นะ คือส่วนโค้งนี้นะคะ ส่วนโค้งใหญ่เนาะ ไม่ใช่ส่วนโค้งน้อยนะคะ ดูมุมว่ามันหันไปทางไหนนะคะ แต่ว่าไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบที่เขาให้มาเนาะ ที่โจทย์ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเนี่ย ส่วนโค้งที่รองรับเป็นฝั่งนี้นะคะ ส่วนโค้งที่รองรับไม่ใช่ส่วนโค้งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะคิด เอ่อ ตามทฤษฎีไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นหนูต้องคิดนะคะ วงกลม เอ่อ คิดมุมที่มีส่วนโค้งเดียวกันมารองรับเนาะ ซึ่งก็คือมุมกลับของ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่เองนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ มุมกลับ มุมกลับของ หนึ่งร้อยยี่สิบ คิดยังไงนะคะ ก็คือเอา สามร้อยหกสิบ เนาะ มุมวงกลมนะคะ ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาเนาะ เอามาลบออก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ก็จะเหลือเป็น สองร้อยสี่สิบ องศาเนาะ นะคะ สองร้อยสี่สิบ องศาประมาณนี้นะคะ ทีนี้ลองสังเกตเนาะ อีมุม มุมใหญ่นะคะ มุมกลับของ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย มันก็รองรับด้วยส่วนโค้งตัวนี้เหมือนกัน ถูกไหม รองรับด้วยส่วนโค้งนี้เหมือนกันนะคะ มุมกลับ เนาะ รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คิดเนาะ มุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ หนึ่ง สองร้อยสี่สิบ ก็คือมุมใหญ่เนี่ย สองร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นมุมเล็กมันจะเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ เอา สองร้อยสี่สิบ หารสองนะคะ ก็จะได้เป็น สองร้อยยี่สิบ องศาเนาะนะคะ ดังนั้นค่า x ของเรานะคะ ค่า x ของเราก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สี่คำตอบเนาะ ง่ายๆเลยนะคะ วิธีการถ้าจะ